วันนี้เราจะมาลุยสามเมนูสามสัญชาติกันน้ำมะเขือน้ำกรอบ
อืม
เป็นฟิเลแบบนี้ลงไปบนข้าวโหซอส
อืมอืม
นัวอร่อยกลมกล่อมมากนี่เวลากินนะฮะ
อืม
ต้องใส่แตงกวากับถั่วด้วยแบบนี้เช้านี้วดีอยากได้โปรตีนนะบอกเขาอยากกินปลาจะตามใจเมียจ๋าซะหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะเมียก็เลยเตรียมปลามาให้นะคะล้างปลาก่อนเลย
โอ้โห มาสักใกล้ที่รักเดี๋ยวนี้ปลาแบบนี้เขาไม่เอากันแล้วเพราะตอนนี้ปุ้มปุ้ยเขามีเมนูปลานะฮะแค่เปิดก็กินได้ง่ายๆเลยไม่ต้องแกะไม่ต้องล้างไม่ต้องเลาะก้างนะฮะกับเมนูอะไรนะ
ทำไมอ่ะ แกะก้าง แกะก้าง
ไม่แกะก้างวันนี้เราจะมาลุยสามเมนูสามสัญชาติกันนี่ครับ เรามาเริ่มที่เมนูปลาซาบะซอสเทริยากิกันเลยนะฮะต้องบอกว่าเด็ดเพราะว่าเขาเป็นปลาซาบะแบบฟิเล
อือหือแบบเป็นชิ้นๆเลยเนาะ
นี่ เป็นชิ้นๆราดไปบนข้าวนะฮะ
โอ
จะหอมมากๆโอ้โห
้ นี่ อืม
โอ้ย
หอมด้วยอ่ะ อืม มันคือซอสเทริยากิแบบญี่ปุ่นแบบ
จ้าจ๋าเลยใช่ไหม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะอืม
สุขใดจะสุขใจเท่าการแย่งเมียกินไม่มีอีกแล้วโอ้โหดูความฉ่ำดูความวาวลุยเลยฮะ
เป็นไง
อืมอร่อย
อืมอร่อยมากขอกินอีกคำนะคะ
ทะลักข้าว อื
ชอบความซอสฉ่ำอ่ะ
ม โหซอส
อืมอืม
นัวอร่อยกลมกล่อมมาก
บดีและโปรตีนแน่นอน
ลุยเลย อืมอร่อย
โอ้ยชี
อืมเถินจานเถินจานนี่ นี่โหล automatic
หมุนมือหมุนมือ
อืมและเมนูต่อมานะฮะคือปุ้มปุ้ยปลาซาร์ดีนทอดในซอสซัมบัลเป็นซอสสไตล์มาเล
อืม
บอกเลยว่าของปุ้มปุ้ยเนี่ยเผ็ดสะใจมากๆแอบชิมมาแล้วเริ่มเลยดีกว่า ดูซอสดูซอสดูซอสค่อยราดลงไปแบบนี้
อืมดูเจ้มจน
มาทั้งก้อน
โอ้
หอมมากๆซอสสไตล์มาเลเอาไว้ดีลุย
จริง อ่ะขอว่าดีกินกับไข่ขาวแล้วกันนะคะจะได้โปรตีน
เผ็ดจริงอันนี้เผ็ดอันนี้เผ็ดจริงๆเผ็ดจริงๆ
แบบสะใจ เผ็ดเผ็ดจริงๆเหรอ อันฉันจะเอาหน่อยๆพอ
เออ เป็นไง มันเผ็ด นี่เวลากินนะฮะต้องใส่แตงกวากับถั่วด้วยแบบนี้
อืม
ลุยเลย
เนื้อปลาดีจริง
หืม อร่อยมาก
พอรสชาติเขาเข้มข้นนะทุกคนเนี่ยข้าวได้เลย
หืม จะบอกว่าเมนูนี้นะเป็นความอร่อยแซ่บเผ็ดแบบใหม่แบบที่ไม่เคยลองมาก่อนถึงเครื่องจัดจัดลุยครับ
เอออันนี้อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยคนละแบบเนาะอันนั้นก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอันนี้ก็คือแบบแซ่บสะใจแบบมาเลย
อืม รส
ไม่ต้องล้างปลา
และเมนูนี้นะฮะโอป้าจะพลาดไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันหอมสมุนไพรมากๆเลยเด็ดจัดๆกับเมนูปุ้มปุ้ยปลาทอดลุยสวนสมุนไพรนะครับมาอันนี้เลย แค่เปิดฝากลิ่นหอมก็ลอยมาเลยสมุนไพรจ๋า
อืมหอมจริง
ปลาเป็นชิ้นๆตอนๆแบบนี้ กับข้าวสวยต้องเข้าหน่อยนึง มาพร้อมเลย ลุยเลยฮะ หืมหืมหืม
นะ
หอมมากอร่อยมาก
พอทอดแล้วมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่อร่อย
หืมเวลารีบเร่งนะครับแต่อยากกินเมนูปลานะครับเอาอะไรง่ายๆแบบนี้ได้เลยครับ
แต่สรุปแล้วคุณเอาใจเมียหรือเอาใจ
เอาใจเมียครับ
เอาใจเมีย
โอ้ยอร่อยมากหอมมาก
หาซื้อได้ที่ไหนคะ
หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขานะฮะไปลองชิมกันดูสุดยอดมากโคตรเจ็บเลยเด็ดจริงอร่อยจัดๆอืม
ควรมีติดบ้านค่ะ เอาใจเมียแหละดูออก
กันมะเขือดังกรอบ
นี่ก็กินเอาใจเมียนะ
อืม